เอาเลยครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเพราะผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับก็วันนี้นะอยู่กับผมอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์การจัดอันดับกันอีกแล้วนั่นเองนะก็ในวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะฮะก็จะเป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะก็สำหรับใครที่รอคอยเกมใหม่ๆหรือว่าอยากหาเกมประจำสัปดาห์หรือว่าประจำเดือนอยู่นะก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มีแต่เกมใหม่ๆหรือว่าเกมเจ๋งๆมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกแล้วนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนั่นเองนะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สลับเกมแรกกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนาแล้วก็อยากหาเกมแนวแก้ไขปริศนาเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Moomin Valley Hidden and Found นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่จะช่วยฝึกภาษาของเรานั่นเองนะว่าเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่จะมีโจทย์ให้เราแก้ไขก็คือมันจะวางตัวอักษรหรือว่าตัวคำศัพท์ต่างๆให้เราไปแก้ไขกันนะก็อย่างเช่นถ้ามีคำศัพท์คำว่า Apple นะครับเราก็ต้องหาตัว Apple เนี่ยมาให้ได้นั่นเองนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายผ่านด่านหลายด่านให้เราไปเล่นกันด้วยนั่นเองนะครับก็มีตัวละครให้เราเล่นกันด้วยนะคือแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสุดน่ารักเลยทีเดียวนะครับเพราะในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมมองมุมสูงนั่นเองนะ เกมที่2เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Generation Overdrive นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG นะสไตล์การเล่นแบบ Turn Based นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะผสมแนวไซไฟเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับเนาะในตัวเกมนะครับก็คือเราเนี่ยจะต่อสู้กับฝั่งอื่นนะครับหรือว่าฝั่งศัตรูนะครับคือการจัดแมตช์ไปเรื่อยๆนั่นแหละนั้นก็จะมีการจัดทีมเพื่อไปต่อสู้กันด้วยนะครับแต่ละตัวละครนะครับจะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับก็ สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกในตัวเกมนี้ก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันภาพมาในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ สำหรับเกมที่3เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Sausage Man นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนว Battle Royale นั่นเองนะครับที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวไส้กรอกที่ลงมาต่อสู้กันนั่นเองนะครับที่จะลงมาต่อสู้กันนั่นเองนะก็สำหรับใครที่มองหาเกม Battle Royale ใหม่ๆที่ออกแนวแปลกๆใหม่ๆเล่นนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับภายในเกมนี้นะครับก็จะมีอะไรต่างๆให้เราไปเล่นกันเยอะแยะมากมายนะก็จะมีทั้ง skin นะครับให้เราแต่งอาวุธปืนต่างๆให้เราไปเล่นกันนะครับแล้วก็เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลง store ไทยแต่ว่าในแอปแท็บก็ลงมาให้ท่านผู้ชมได้ไปโหลดไปเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นั่นเองไปลองเล่นกันดูได้นะ
But I felt free the second that you left the room. I'm taking back my life. All you did was use it. You break it, you lose it. Sorry, your time is up. Now I'm coming.
เกมที่4เนี่ยก็เป็นอีกเกมที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Marvel Future Revolution นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Marvel จากค่าย Netmarble ที่ทำออกมาที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยคือแบบเขาได้ปล่อยให้ลงทะเบียนที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้เล่นนะเปิดให้เล่นเฉพาะเซิร์ฟ ประเทศแคนาดานั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับเป็นเกมรวมฮีโร่ที่ภาพกราฟิกระดับเทพเลยนะคือแบบมือถือสเปคต่ำเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันกินสเปคมากๆนะสำหรับใครที่แบบต้องการไปเล่นก่อนคือสามารถไปลองเล่นเซิร์ฟแคนาดาได้แต่ว่าน่าจะต้องมุด VPN เข้าไปเล่นนั่นเองนะครับตัวละครฮีโร่ต่างๆก็มีอยู่ใน Marvel ทั้งหมดเลยนะครับก็ระบบการอัปเกรดแล้วก็ระบบการใช้ skill ก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับภาพมองในการเล่นก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นั่นเองนะครับเนาะ เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่5หรือว่าเกมอันดับที่5กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมอันดับที่5เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ทุกคนรอคอยกันอีกแล้วนะคล้ายๆตัวของเกมที่4เลยนะแต่ว่าเกมที่5เนี่ยจะเป็นเกมฟอร์มยักษ์เลยแหละนะก็คือแบบเขาทำทั้งใส่ทั้ง Android แล้วก็ทั้งของพวก PC เลยนะครับคือแบบเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะ กินสเปคมากๆ เพราะว่าเขาสร้างโดย Unreal Engine 4 เลยนะครับ แล้วก็ระบบตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Open World MMO นั่นเองนะครับ คือแบบโอ้โหโคตรแบบอลังการนะครับ คือภาพกราฟิกที่โคตรอลังการ แล้วก็ความจำเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยนะครับ คือปาไปทั้ง 10 กิกเลยนะ คือแบบเยอะมากๆ ก็จะมีชื่อว่า Odin Valhalla Rising นั่นเองนะแล้วก็ระบบในตัวเกมต่างๆ ก็จะมีอะไรให้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าในตัวเกมมันจะเป็นแบบ Open World เนาะก็จะมี quest ต่างๆ ที่ตาม map ตามอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะตัวละครนะครับก็มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าในตัวเกมคือแบบมีอาชีพค่อนข้างเยอะให้เราไปเล่นกันนะก็สำหรับใครที่อยากเล่น ก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันดูได้ แต่ว่ายังเป็นเซิร์ฟนอกอยู่นะครับมันยังไม่ปล่อยในตัว Play Store ไทยนะครับ สามารถไปเล่นเซิร์ฟตัวของเกาหลีก่อนได้นะ เกมที่ 6 เนี่ยก็ใจก็ได้ชอบเล่นเกมแนวสร้างอาณาจักร แต่ว่าอยากเล่นเกมที่แปลกๆใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Ant นั่นเองนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะก็ The Ant เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวสร้างอาณาจักรของมดนั่นเองนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถสร้างอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับ ในตัวถ้ำของมดนั่นเองนะครับเนาะภายในเกมก็ไม่มีอะไรบ้างแค่เราเนี่ยสร้างเมืองเข้าไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพื่อขยายอาณาจักรนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคเลย แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไป การเล่นของตัวเกมนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบแนวตั้งด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันคือแบบเล่นชิวๆเล่นเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากนั่นเองนะ
You should know that was never gone. Just have regrets. Oh no, oh no. So I'll go back, go back. Oh, would I got me to forget the time I lost with no.
เกมที่ 7 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Bot World Adventure นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว RPG ตะลุยโลกกว้างนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะได้ออกไปผจญภัยเพื่อรวบรวมเศษเหล็กที่หายากนะครับในการรวบรวมเนี่ยเราเนี่ยจะไปสู้กับพวกหุ่นยนต์ต่างๆนั่นเองนะครับเมื่อเราสู้เราแล้วก็จะได้เศษเหล็กมาอัปเกรดนั่นเองนะครับเนาะก็ในการเล่นเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นั่นเองนะครับคือการวางบอทต่างๆ เพื่อต่อสู้กับคนอื่นนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักนั่นเองภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ
Na, So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that what's never gone. Just
เกมที่8เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Happy คนเลี้ยงหมูนั่นเองนะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้ หรือว่าทุกคนยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้ เพราะเกมนี้มันค่อนข้างจะเปิดนานแล้วก็ปิดตัวนาน มากๆนะครับ ก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนว สร้างฟาร์มหมูของเรานั่นเองนะครับ ที่เราเนี่ยจะปกป้องหมูของเรา หรือว่าไปขโมยหมูของเรา ขโมยหมูของคนอื่นได้นะครับ แล้วเราเนี่ยสามารถผสมพันธุ์ให้อาหารหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างในฟาร์มเราได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็เล่นแก้เหงากันได้นั่นเองนะครับ ภาพกราฟิกในตัวเกมนี้จะเป็นภาพกราฟิกออกแนว 2D นะครับ ระบบการเล่นจะเป็นระบบการเล่นแบบแนวตั้งนั่นเองนะครับเนาะ เราก็มาอยู่สลับเกมรองอันดับสุดท้ายกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Nightmare Gate นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Horror เป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาในบ้านแล้วก็จะมีผีที่คอยดักทำร้ายเราอยู่นั่นเองนะครับเนาะเกมนี้นะครับจะมีอยู่ 2 โหมดนะก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีโหมด Battle นั่นเองนะครับที่เราสามารถไปเล่นกันได้นะครับแล้วก็ในตัวเกมก็จะมีปริศนาให้เราไปแก้ไขค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะภาพกราฟิกในเกมนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแต่ไม่ได้สวยจนเกินไปภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะครับก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวที่เป็น horror หรือว่าแนวที่เป็นเกมผีนะครับนะ
What are you looking for when you look at me? You gotta know. I was
เกมที่ 10 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Astra Dungeon นั่นเองนะก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับภายในตัวเกมนะครับก็จะมีด่านต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะคือแบบเราเนี่ยจะฆ่า monster ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับเราสามารถสร้างฟาร์มของเราได้ด้วยส่วนตัวละครเราสามารถเลือกได้ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็ภาพกราฟิกที่ไม่ค่อย กินสเปคอะไรมากนะเพราะว่าภาพกราฟิกมันจะออกแนว polygon นะครับเนาะไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ ก็เป็นบ้างสำหรับ 10 เกมประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบกันนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Eyes on. What are you looking for when you look at me? You gotta know. I was